ผมคือนักเปิดกาชา StunKung วันหนึ่งผมไปหากาชาเพื่อเปิดหาอะไรใหม่ๆ และเกิดไปเห็นพวกแอบเปิดกาชาที่น่าสงสัยที่กำลังแอบเปิดกาชากันอยู่ลับๆผมที่จดจ่อกับเหตุการณ์ตรงหน้าไม่ทันรู้ตัวเลยว่ามีพวกมันอีกคนนึงรู้ที่ผมเกลืออยู่ข้างหลัง ผมถูกชายคนนั้นเอาเกลือให้กิน และพอรู้สึกตัวขึ้นมา ผมก็กลายเป็นราชาเกลือซะแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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 ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Sword Art Online Integral Factor และในวันนี้เราจะมา เรื่องลับๆที่ไม่ลับใน SAO แล้วกันนะ ถ้าเกิดใครรู้มันก็ไม่ลับไงแค่นั้นเอง เอาเป็นว่าสำหรับคนไม่รู้แล้วกันนะ ใครรู้ก็ใส่หัวไปซะ เรื่องลับๆที่ไม่ลับใน SAO IF Sword Art Online Integral Factor นั่นเอง เรื่องแรกเลย คุณรู้ไหมว่านี่คือยาอะไร จึ๊บ อืม เราสามารถ ซื้อยาเพิ่มพลังโจมตีได้ อันนี้ ยาเพิ่ม Attack ห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมจะกินให้ดูแล้วกันนะ ให้ดูพลังโจมตีก่อนนะ เผื่อใครจะเอาไปสู้กับวงกับบอสอะไรแบบนี้นะ เผื่อแบบ damage ไม่พอ แล้วอยากได้ damage นิดหน่อยก็ซื้อยามาโดบซะ อันนี้เซตหลักเซตรองนี่หว่าหกหก หกพันห้าอ่ะ โอเค เซตหลักนะ โอเคปึ๊บปึ๊บ โดบเข้าไป เราก็จะได้พลังโจมตีขึ้นมาอีก เป็น หกพันห้าร้อย เท่าเดิม เฮ้ย ไม่ใช่ ต้องเปลี่ยนด้วย ต้อง ต้อง ต้องเปลี่ยนเซตตรงนี้ด้วย อ่ะ กลายเป็น หกพันหกร้อย นี่ หกหก ได้มาร้อยกว่า ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ ประมาณนี้ ส่วนซื้อที่ไหน ซื้อที่ merchant นะครับผม นี่ครับ แต่ว่าไม่ใช่ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะพาไป เอ้ย ไม่ใช่ตัวนี้ <laughs> อันนี้เวิร์กช็อป ตู้นู่นนู่น หัวเขียว ผิดตัว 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 นี่ ร้านทั่วไปจะมีแค่นี้ นี่คือให้ดูก่อนนะว่าร้านทั่วไปมีแค่นี้ เดี๋ยวผมจะพาไปร้านที่มันมีขายยา attack เมื่อกี้ ว่ามันอยู่ไหน ให้ทาย หนึ่ง สอง สาม อยู่แล้ว ใครทาย ใคร ใคร ใครทายถูกแล้วบ้างว่าอยู่ชั้นไหน อยู่ชั้นสิบนั่นเอง เราก็ warp ไปที่เมืองชั้นสิบได้เลย นี่ แล้วก็ไปดูไอคอน ตรงนี้ นี่ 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 จุดนี้ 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 เป็นอำอุ้ย กดผิด เป็นอมวยขายยาครับ ค้ายาแล้วเราอะฮะ ค้ายาเหรอเราอะฮะ ฮะ อมวยค้ายาเหรอ ฮะ ปึ๊บ พี่เทคลูกเรากรุณามองรอบๆเลยนะ นี่ ซื้อเลย ไอเทม นี่มีสามแบบ อันนี้เพิ่มเลือด slow life สามสิบวิ เพิ่มเลือดเรื่อยๆ ไม่รู้เท่าไหร่ เดี๋ยวซื้อไปได้เล่นขำๆรวย แล้วก็อันนี้ นี่เพิ่ม attack ห้าเปอร์เซ็นต์ อันละห้าหมื่นนะ แพงอยู่นะ สิบอันห้าแสน แต่พอดีรวยครับ เอาไป เอาไป อ้าว ซื้อได้ทีละยี่สิบเหรอ อ่ะ ยี่สิบก็ยี่สิบ พอดีรวยครับ อันนี้อะไรวะ อันนี้เพิ่มเลือดพันหนึ่ง นี่ใครอยากได้เลือดก็ซื้อนี่ได้พันหนึ่ง แต่พอดีผมมียาสองพันเยอะเกินไป คราวนี้ก็อยากรู้อีกสินะว่า ไอ้นั่นมันเพิ่มเลือดเท่าไหร่ โอเค ติด Fatal Poison แล้ว เมื่อกี้เราซื้ออันไหนมาวะ อันนี้ปะสิบอัน โอเค เดี๋ยวรอ Poison หมดก่อน ดูดิมันจะเพิ่มเยอะขนาดไหน แต่แม่งลบ Fatal Poison นี่ลดเยอะมากนะ เมื่อกี้เลือดเต็มเต็ม ลดโคตรโหด อ่ะ กิน จิ้ม healing สามร้อย สามวิสามร้อย หนึ่ง สอง สาม สามร้อยนะ โอเค ก็ดี ดีความไม่เพิ่ม แล้วมันซื้อง่ายไง เราก็แค่ไปซื้อมาใช้แค่นั้นเอง โอเค ต่อไป เรื่องลับๆที่ทุกคนไม่รู้เรื่องที่สอง คุณไม่สามารถใส่อิงกอตที่เมนูตัวเองได้ อ่า ไปที่อาวุธ อันนี้ใช่ไหม ปกติเราจะใส่ อิงกอตที่ตรงนี้ไหม อันนี้หาจากกระต่ายนะ แต่ว่านะ เราจะไม่สามารถยัดลงไปได้ ยัดลงไปในอาวุธร้อยหนึ่งขึ้นไปได้ อันนี้ยัดได้ แต่อาวุธร้อยหนึ่งมันจะไม่โผล่ในหน้านี้ อันนี้คนที่รู้แล้วก็น่าจะรู้แล้ว คนที่ไม่รู้ก็เนี่ยเดี๋ยวพาไป ก็ไปที่ชั้นที่ สี่สิบแปด ไปหาลิเบต ให้ลิเบตเป็นคนรวมให้นั่นเอง ไม่ใช่ ให้ลิเบตเป็นคนใส่ให้ ใส่เองไม่ได้ ให้ตายเถอะ โอเค ถ้าเกิดเรามาคุยกับลิเบตตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะเห็นอาวุธขั้นเนี่ย ขั้นร้อยหนึ่งขึ้นไปอ่ะ มันก็จะใส่ได้ เพราะแค่นี้แหละ ลิเบต ประมาณนี้ แล้วก็เรื่องลับๆเรื่องที่สี่หรือเปล่าวะสี่หรือสามวะสี่แล้วมั้ง เอาเป็นว่าสี่เรื่องพอแล้วกันคิดไม่ออกแล้ว สกิลประเภท Royal Light หรือเรียกสั้นๆว่าสกิล สกิลโล่ไฟโล่บัคโล่อะไรก็แล้วแต่แต่ผมไม่มีนะแต่ว่ามีดาบใช้ได้เหมือนกัน เอฟเฟกต์เดียวกัน ก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูว่ามีอะไรบ้างมีสองอันอะสำหรับผู้เล่น pro player ทั้งหลายเขาก็น่าจะรู้กันหมดแล้วว่าสกิลนี้มันคืออะไรแต่ผมจะใช้ให้ดูแล้วกันนะสกิลแบบนั้น มันไม่รู้จะใช้ติดหรือเปล่านะใช้ติดยากอยู่ปกติเวลาผมอ่านสกิลผมจะอ่านที่ชื่อนะ นี่ อ่ะโอเค สกิลสองสกิลนี้ไม่ว่าโล่หรือหรือดาบอันนี้มันก็จะมี Shield of Loyalty สี่ buff Higher Your Defense More Attack หนึ่งวิ ก็คือใน หนึ่งวินาทีอะ Defense ของเราคูณสองจะเปลี่ยนเป็นค่าพลังโจมตี เดี๋ยวผมไปใช้ให้ดูว่ามันรุนแรงขนาดไหนแล้วกันนะ ไม่รู้จะใช้ติดหรือเปล่านะมันก็ อาวุธนี้มันช้าไงถ้าอาวุธเร็วๆเอ้ยไม่ใช่สกิลนี้มันช้าถ้าสกิลเร็วๆก็จะติดง่าย โดยปกติแล้วผมจะเสียบอันนี้ อยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่น แบบไม่คิด แล้วก็ดูสกิลนี้ปุ๊บแล้วก็ดูข้างบนนี่เลขหนึ่งเห็นไหม มันอยู่แค่วีเดียว ก็คือในหนึ่งวีนั้นน่ะ defense ของเราคูณสองบวกที่ attack ก็จะเป็น แปดพัน บวก ห้าพัน บวก ห้าพันแปดร้อย ก็เป็น หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย พลังโจมตี หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ถ้าเกิดเราถ้าเกิดใช้ติดนะเมื่อกี้ เจ็ดแสน กว่าไหม ไม่ติด ประเด็นคือใช้อาวุธนี้ยากมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ ล้านหก อันเนี้ยติดแน่นอน ล้านหก เมื่อกี้คอรูไม่ได้ช่วยเราใช่ไหมล้านหก โอเคประมาณนี้แหละสกิล Royal Light ที่จริงมันก็น่าจะมีเยอะกว่านี้นะไอ้เรื่องลับๆใน เอ็กซ์ เอล แต่ว่า ผม ผมจำไม่ได้เดี๋ยวคลิปยาวเกิน เอาแค่นี้พอแล้วกันนะ เอาไว้เจอกันผมไม่ค่อย สันทัดเรื่องโลไอ้สกิลแบบนี้เท่าไหร่ แต่ไม่อยากแต่ปกติก็ใช้แค่ Demon Blast ก็พอแล้ว เอาไว้เจอกัน See you again next time.